เลซี่จ๋าเลซี่
เฮ้ย เสียงเขาดูน่ากลัว bye bye อะไรอะมันบอกว่ามันจะรอเจอเราอะทุกคน เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ยเลย
จุบิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของจุ๊บแจงทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันด้วยเลยครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมที่แบบว่าเป็นความสดใสของโลกเราเลยก็ได้นะคะ กับเกมแต่งตัวที่มีชื่อว่า Lacey's Wardrobe นั่นเองค่ะทุกคนวู้ฮู้ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือตัวละครของเราเนี่ยก็จะสดใสแล้วก็น่ารักมากๆนะคะแอปเบลเวอร์ดูดิแลบลิ้นแบบปิ้นตาเอ้ยไม่ปิ้นตาแลบลิ้นอย่างเดียวนะคะ ครั้งนี้เราจะมาแต่งตัวให้กับน้องเลซี่ตามสถานการณ์ต่างๆ ที่น้องจะต้องไปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเออน่ารักขนาดไหนครั้งนี้เราก็คงจะได้เห็นกันนะคะ แต่แอบบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยมีหลายคนบอกแล้วนะว่าหลอนและน่ากลัวที่สุดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับเกมแต่งตัวนะคะ มาแล้วค่ะครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องแต่งตัวให้น้องไปปิกนิกที่สวนสาธารณะนั่นเองนะคะแจงก็จะเลือกเป็นทรงผมทรงนี้เลยนะคะ ส่วนชุดเนี่ยก็อาจจะแบบว่าหวานๆนิดนึง เป็นเสื้อปัดไหล่เบาๆนะคะ แล้วก็กระโปรงสีชมพูแบบนี้ โอ๊ยน่ารักมากรองเท้าก็ขอแบบเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วกันนะคะ ดูตัวเล็กตัวน้อยเวอร์ แล้วก็ใส่หูกระต่ายไหมหรือว่าโบดี เอ๊ะหูกระต่ายดีกว่า หูกระต่ายน่ารักเหมือนกันนะคะ แลดูแบบว่าเด่นเวอร์เหมือนกระต่ายน้อยในสวนเลยอะทุกคนพร้อมแล้วค่ะอุ๊ยใครอะเฮ้ย เหมือนมีคนแอบมองฉันอยู่ในป่า แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามองมาที่ฉันหรือว่ามองไปที่ใครกันแน่ ป้าน่ะเราก็คิดมาก อันนี้มันก็แบบเป็นที่สวนสาธารณะอะไรแบบเนี้ยเนาะ คนมันก็จะมาได้ไง เขาอาจจะไม่ได้มองเราก็ได้ อย่าเพิ่งแบบว่าไปคิดเข้าข้างตัวเองเลย อาจจะไม่ใช่เราก็ได้เปล่า ไปค่ะ ไปกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ขึ้นอะไรอะ แล้วตอนนี้นะคะ เราต้องแต่งตัวน้องเลซี่ให้ไปที่ shopping mall เพราะเราต้องไปซื้อของ โอเค shopping mall เราจะใส่ผมแบบไหนดีนะ ทรงผมที่เราจะไปช้อปปิ้งเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องโดดเด่นอะไรมากมายนะคะ ก็แบบว่ามัดแกะไปเลย แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่มันดูดีหน่อย อ้าว เดี๋ยวนะ โทรศัพท์เหรอ สงสัยเพื่อนโทรตามหรือเปล่า
ฉันรอเธอไม่ไหวแล้วเลซี่ ฉันชอบเธอเหลือเกิน เลซี่จ๋าเลซี่
เฮ้ย เสียงเขาดูน่ากลัว bye bye อะไรอะมันบอกว่ามันจะรอเจอเราอะทุกคน เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ยเลยเฮ้ยตายแล้ว มันมีมันมีคนอยู่ตรงหน้าต่างอะเห็นปะไปครับ รีบใส่ รีบแต่งตัวตอนนี้แต่งอะไรไม่รู้แล้วกดไปก่อนแล้วกันโอ้ เรียบร้อย เรามาถึงห้างแบบปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้หน้าต่างแบบเปิดมาเฉยเลยตกใจหมดเลย แสดงว่าเราไม่ได้ล็อกหน้าต่างเหรอ Help me please มันจะฆ่าฉัน เมื่อกี้แอบเห็นข้อความที่เลซี่บอกอะทุกคน แล้วตอนนี้คือ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เสีย มีคนเคาะประตูเหรอ นี่เราต้องแต่งไปออกเดทตอนนี้เนี่ยนะ เฮ้ย ไม่รู้แล้วครับ แต่งเลย ต้องแจ้งเน้นแต่งตัวแบบด้วยความปลอดภัยแล้วอะตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะคะ
เลซี่จ๋าฉันมารับเธอแล้วเลซี่ เปิดประตูหน่อยสิ ฉันอยู่แล้วนะ เปิดประตูให้ฉันที เปิดประตูงงๆนี้ให้ฉันซะตึกบ้า
ไม่สนครับ แต่งตัวแล้วออกเลย ไม่สนแล้ว ต้องทะมัดทะแมงแล้วอะจังหวะเนี้ยเอาไว้วิ่งนะคะ <gasps> รอดว่ะ เลซี่เนี่ยแบบรอดพ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเขาหาตัวเธอไม่เจออาจจะเป็นเพราะการแต่งตัวของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยเลซี่ต้องไปแบบ hang out กับเพื่อนนะ แล้วก็แบบออกไปข้างนอกไปแบบไปชิลๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็เลยหาเสื้อผ้าที่แบบว่าดูดีแล้วก็ง่ายต่อการมองหานะคะ เพราะว่าเราจะไปคาเฟ่กันนั่นเอง โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้เลยเลซี่ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะจ๊ะ ไปครับ อุ้ยมีผมทรงใหม่ น่ารักด้วยนะเนี่ย งั้นเราใช้ผมทรงใหม่ไปเลยดีกว่า เป็นทรงแกะนะคะ ง่ายต่อการมองหามากๆ แล้วก็ชุดเนี่ย ไม่เอาแดงอ่ะ แดงคิดว่ามันน่าจะแบบไอ้นี่เป็นนิดนึง เอาชุดนี้แล้วกัน ติดโบ อุ๊ย คนกดออด ใครวะ ใส่กระโปรง เดี๋ยวนะ มีของขวัญขนาดเท่าตัวคนส่งมาหาเราที่หน้าประตู เราจะรับไว้ไหม เอาละค่ะ อยากรู้ละสิว่าคืออะไร แล้วของฟรีเราก็รับไว้ก่อนละกัน จริงๆแล้วมันไม่ควรรับนะทุกคน แต่ขอรับแล้วอยากรู้ จะตายไหม อุ๊ย เดินมาอย่างนี้ตายชัวร์ ไม่รอด นั่นไงตายจริงด้วยอ่ะตอนนี้นะคะแจงก็คือกลับมาเล่นใหม่นะทุกคนก็คือต้องแต่งตัวใหม่หมดเลยนะคะเพราะว่าน้องเลซี่ตายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่านี้ก็คือออกไปตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ต้องแบบสวมเสื้อผ้าที่มันทะมัดทะแมงแล้วก็ดูแบบปลอดภัยอ่ะทุกคน เนี่ยก็ต้องวนกลับมาที่เดิมก็ต้องเจอเสียงไอ้บ้านั่นแบบกระเส่าใส่เราเหมือนเดิมนะคะน่ากลัวมากเสียงมันน่ากลัวเวอร์ใส่รองเท้าก่อนแล้วก็สวมแว่นดำนะคะไปเฮ้ยรองเท้าไม่เหมือนเดิมปะเออทำอะไรลงไปอ่ะเราทำอะไรผิดก่อนเอ้ารอดไหมเอ้าพังพินาศแค่รองเท้าไม่เหมือนกันเนี่ยนะอุ้ย ตกใจเลยอุ้ยน่ากลัว และมันก็กินเธอลงไปและอยู่ด้วยกันตลอดกาลทุกคนดูนะ คือตัวเกมอะมันแกล้งเราเว้ย เนี่ยเดี๋ยวดูนะ พอสักพักหนึ่งอะมันจะเลื่อนหน้าไปที่หน้ารองเท้าเองแล้วเราจะเลื่อนกลับมาไม่ได้ถ้าเรากดพลาดนะคะ เห็นป่ะมันเปลี่ยนหน้าเองทุกคน นี่รองเท้าคู่นี้นะคะ แล้วก็สวมแว่นแบบนี้เลย โอเค รอดชัวร์โดนตรงนี้มาประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะคะ เลซี่ตายไม่พักเลยนะคะ มาครับ และนี่ก็คือเป็นธีมคาเฟ่นะคะ แต่รอบนี้อะอย่าลืมนะว่าเราเคยพลาดไปแล้วนี่ไงมาแล้ว มีกดออดมาของขวัญส่งมาถึงไม่รับครับผมไม่เอาค่ะ ใครจะเอาไปเลย แต่งตัวเด่นๆนะคะ เพื่อนจะได้แบบเจอง่ายๆ หวานๆเปรี้ยวๆรองเท้าแดงเข้ากันไหมนะถามจริง ใส่หูแมวแล้วกัน เด่นดี เด่นเวอร์ เพื่อนเห็นน่าจะต้องแบบชอบเป็นไงเธอสวยมากเลยเลซี่ ก็ธรรมดาเนาะก็คนมันสวย เดี๋ยวนะ เลซี่ต้องไปปาร์ตี้นะคะ ในคืนนี้ซึ่งธีมเนี่ยจะเป็นธีมสีแดงทั้งหมด เราต้องช่วยเลซี่ในการแต่งตัวนะคะ ให้เป็นผู้หญิงที่แบบสวยมากๆ อยู่ในแบบว่าชุดสีแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเพลงมันเล้าอ่ะแป๊บนึง save ก่อน โอเคค่ะ ผมทรงใหม่นะคะ แล้วสีแดงไปไหน สีแดงไม่มี เอ้านี่ไงสีแดง เอ้า อะไรวะ เอ้าทำไมมันเลือกไม่ได้อะทุกคน ฉันเลือกชุดสีแดงไม่ได้ ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย เอ้ามันเข้าห้องมา โอ้โห คือมันไม่ใช่แค่เราแต่งตัวพลาดอะคือมันกดไม่ได้ ตกใจ โอ้โหขนลุกเลย เลซี่ ตาย ไปครับ แต่ดูดิทำไมมันกดไม่ได้ชุดสีแดงอะฮัลโหลดูดิ อ๋อ โอเค ต้องเปลี่ยนหน้า สีแดงให้หมด อุ้ย help me ช่วยด้วย ใครขอความช่วยเหลือ ไม่รู้แล้วค่ะ ไปแล้วเด้อโอ้สำเร็จอธีมสีแดง ทำไมต้องอยากแดงวันนี้ด้วยไม่เข้าใจ ไปกันต่อแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ เออเขาบอกว่าค่ำคืนนั้นเนี่ยเป็นค่ำคืนที่พิเศษแบบมากๆ perfect สุดๆนะคะ แต่ว่าอีกวันนึงเนี่ยเลซี่จะต้องไปงานศพของเพื่อน และต้องแต่งตัวเพื่อไปลาเพื่อน ไปลาอีผู้หญิงทอแลเป็นครั้งสุดท้ายกัน เนี่ยเขาใช้คำว่า bitch one last time นะคะ ก็คือแบบว่าผู้หญิงแบบทอแลอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นครั้งสุดท้ายกันดีกว่า แรงอะทำไมเลซี่เป็นคนแรงอย่างงี้ทำไมต้องเกลียดเพื่อนด้วย แล้วเพื่อนคนไหนวะเลซี่ไม่ชอบอะนี่ก็แสดงว่าเราเป็นคนแรงๆเหมือนกันนะเลซี่ปะค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเลซี่แต่งตัวกันดีกว่านะคะทรงผมเนี่ยนะคิดว่าน่าจะต้องเป็นทรงที่เรียบร้อยอาจจะต้องมัดผมหน่อยนะคะแต่ว่ามีทรงมัดแบบเยอะเลยนะเนี่ยเอาทรงไหนเอาทรงนี้แล้วกันน่ารักดีแล้วก็ชุดสีดำทั้งหมดเลยนะคะโอ้โหเหมือนเอามาแล้วแค่ทำเป็นสีดำอะลงทุนจริงๆเรียบร้อยนิดนึงแล้วกันนะคะแล้วก็อาจจะใส่แบบกางเกงหรอ ก็ได้ แล้วก็ใส่รองเท้าแบบสุภาพนิดหน่อยนะคะ ก็ให้มันแบบว่าดูน่ารักสุภาพอยู่ ส่วนเครื่องประดับเนี่ยใส่เป็น choker เหรอ เออ choker ก็ได้นะ ก็น่ารักดี โอเคค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ รอบนี้แอบดูซิ รู้สึกว่างานศพของเพื่อนเนี่ยก็จะโอเคนะคะ ราบรื่น และต่อไปนะคะ ฮะ เราต้องแต่งตัวให้เพื่อนของเราที่อยู่ในโรงเนี่ยนะ ที่แบบตายต้องแต่งศพ แล้วทำไมต้องเป็นหน้าที่เราถามก่อน ให้สวยที่สุดนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วส่งเธอไปลงนรก แล้วเลซี่คือเกลียดเพื่อนคนนี้มาก เพราะฉะนั้นเราจะมาดูชุดของเพื่อนกันนะคะ โอ้โห หน้าผีเวอร์ แล้วเพลงต้องดังขนาดนี้ไหม ผมเนี่ยก็คือให้แบบว่าปล่อยสลวยเลยแม้แบบหยิกๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราเกลียดเนี่ยแบบ แต่ชุดแบบสุภาพไม่ดีมั้ง เฮ้ยชุดนี้สวยเกินอะ เอาชุดนี้ละกัน เนี่ยแหละแบบนี้เลย เราไม่ชอบอะ ก็ส่งลงไปลงนรกอะ ต้องแบบแดงแรงฤทธิ์แบบนี้แหละ แล้วก็รองเท้านะคะ จะแบบรองเท้าอื่นไม่ได้ต้องสีม่วงเท่านั้นนะคะ สวยมากเพื่อน ก็คือเกลียดมากคนนี้นะคะ ไปะ เราจะส่งเธอครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ติดโบสวมสร้อยดีกว่า ดูคุณนายดีชอบ ไปค่ะ ลาก่อนค่ะ เพื่อนรัก แล้วเจอกันในนรกนะ รู้สึกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจะไม่ชอบการแต่งตัวแบบนั้นเลย เขาก็เลยเตะฉันออกมาจากงานศพ แล้วฉันก็เลยต้องกลับบ้าน แค่นี้ เอ้า เดี๋ยวนะ Picnic at the park ไปปิกนิกอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องไปปิกนิกอีกรอบอ่ะ เฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครเรียกเราอ่ะเมื่อกี้ หวัดดี อะไรอ่ะ เธอชื่ออะไรเหรอ เรา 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 เราชื่อเล็ก เราชื่อเล็ก เราชื่อเล็กเอง เราเล็กนะ เล็ก ฉันปิดเพลงแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะได้คุยกันดีขึ้น เขาคุยกับเราเหรอ เธอไม่ชอบให้ฉันทรมานแบบนี้ใช่ไหม เออ ก็ใช่อ่ะ ถ้าเธออยากปล่อยฉันไป เธอจะต้องปิดเกมบ้านี่ซะ ปิด ปิดเลยเหรอ ให้ปิดเลยจริงอะ ถ้าเธอไม่ปิด ฉันจะติดอยู่ในนี้ตลอดกาล เอ้า เราต้องทำยังไงอะ ปิดเหรอ ให้เราปิดเลยเหรอวะ เธอไม่ต้องการแบบนั้นใช่ไหม เออ ก็ ก็ใช่อ่ะ ปิดเกมงอนนี่ซะ ก็ได้ ปิด ปิดก็ปิด ไปแล้วนะ แล้วไงอะ เอา เรา เราต้องทำตามว่าทำไมวะ แค่ในเกม เอ้า พอเข้าเกมมาอีกรอบหนึ่งเลซี่เดดลบหนึ่ง แล้วนี่คือตู้เสื้อผ้า เอ้า ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าเลซี่แล้วเหรอ เพราะว่าปกติมันจะเป็น Lacey's Wardrobe แล้วนี่ตู้เสื้อผ้าใครอะ แจงโหลดเกมนี้มาก็คือเล่นต่อไม่ได้แล้ว หรือไง เอา ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน แพ้เลยนะคะ ก็คือเล่นไม่ได้แล้ว ก็เอาเป็นว่านะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Jubjang ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ แปลกดี weird อยู่นะคะ ลองไปหาเล่นกันดูนะใน Steam เป็นเกมฟรีด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยตู้เสื้อผ้าก็คือไม่มีเลซี่แล้ว เลซี่น่าจะหนีหายไปแล้วนะคะ เกมนี้ก็คือแบบว่าน่าจะ happy ending ละมั้ง เพราะว่าเลซี่ไปแล้วนะคะ รอดจากฆาตกรแล้วก็เหลือไว้แต่ตู้เสื้อผ้า แล้วเราก็เล่นเกมไม่ได้อีกต่อไป ก็นั่นแหละค่ะ Lacey's Wardrobe นะคะ เอาเป็นว่าครั้งนี้จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย งงไปหมด อะไรวะเนี่ย